พจนานุกรมของคนมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีคำว่ารอนะคะหนึ่งวันของชีวิตคนเราจะมีช่วงเวลาที่แอบแฝงหรือว่าเวลาที่ซ่อนเร้นอยู่ เราใช้เวลาเหล่านี้ไปกับการเดินทาง การทานข้าว การรอรถ การรอคิว การรอคน ระยะเวลาที่ใช้เหล่านี้รวมๆไปแล้วเนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเขาจะไม่ใช้เวลาเหล่านี้ไปกับการรอสิ่งเหล่านั้น อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนที่ได้ผลกำไรตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง เพราะว่าเราพกพาตัวเราเองไปทุกๆที่เราลองเปลี่ยนการรอตรงนั้นไปลองทำสิ่งที่มีมูลค่าให้กับตัวเรา อย่างเช่น การฟังพอดแคสต์ การฟัง audiobook การฟัง YouTube ที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง หรือว่าการฟังคลิปสั้นของครูคีโอที่ครูคีโอมาแบ่งปันความรู้ให้ กิจกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะล้วนเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระหว่างที่รอได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย